สวัสดีครับ สวัสดีครับนุนันทภูมิครับ พบเจอกันวันที่ 11 นะฮะภาษาทหารเรือ 11 มีนาคม 2568 วันนี้ผมอยู่ที่สวนจารย์ต้นแปลงในนะครับ จากเมื่อวานนี้ที่ผมลงรูปไปเนาะ ก็จะเป็นที่นิดถ่ายให้นะครับ ไม่ได้เข้ามาเองเลย ไม่ได้เข้ามาประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ก็เลยเข้ามา แต่วันนั้นเข้ามาที่ต้นชะนีอยู่ วันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตต้นชะนีกัน แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตแปลงเล็ก แปลง test แปลง test ตัว 399 เนาะซึ่งเป็นตัวใหม่ของบอนเซอร์ นี่ตัวเสื้อเลย นะครับ กระสอบก็จะเป็นสีนี้นะ แต่เพียงแต่ว่า รอเลขทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรเพื่อมาผลิตกระสอบเนี่ยกระสอบก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบเสื้อที่ผมใส่นี่แหละ นะครับ ก็ แปลงเล็กเนี่ยก็จะเป็นแปลงที่ test จริง ๆ แปลงนี้ก็ test ด้วย ต้นชะนีต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือหลาย ๆ ส่วนที่ test ก็คือใช้ตัว 633 อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เคมีสูตรสูงอยู่แล้วเนาะผมใช้ตัว อินทรีย์เคมีเป็นหลักในการทำทุเรียนตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วก็ทำมาเป็น 10 กว่าปีละ ตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่ต๋อง อยู่กับจารย์แปะนะฮะที่อยู่ตราดทุกวันนี้เนาะแล้วก็พี่ต๋องก็อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองก็คือแยกประแสที่ผมอยู่ในโซนนั้น ก็เป็นการที่เรา เอาตัวอินทรีย์เคมีเนี่ยมาใช้ก็คือเป็นสูตร 633 เลย เป็นสูตรเดียวนี่แหละนะครับไอตัว 399 เนี่ยผมเพิ่งมาทำปีนี้แล้วก็เอามา test ปีนี้เนาะปีแรก นะฮะแต่ 633 เนี่ยผมใช้ 633 ตัวเดียวในการทำทุเรียนไม่ว่าตั้งแต่ ฟื้นต้นทำใบทำดอกทำผล เบ่งลูกขยายลูกอะไรก็คือเป็น 633 ตัวเดียวเนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้ว ผมถึงกล้าพูดว่าผมเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของทุเรียนอินทรีย์เคมีตลอดชีพเลย นะครับก็คือไม่ได้ใช้เคมีสูตรสูงเข้ามาแตะนะครับ วันนี้ก็เลยพามาอัปเดตหน่อยนะครับ แล้วแปลงนี้เป็นแปลง test ตัว 399 ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ วันนี้ อันนี้ก็เป็นชะนี จริง ๆ แล้วชะนีที่สวนจารย์ต้นเนี่ยมีอยู่ 2 ต้นนะฮะแต่เราไม่ได้ทำขายไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรทั้งนั้นละเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาคือพ่อพันธุ์ นะฮะเพื่อเก็บเกสรนะฮะทำดอกมาเพื่อเก็บเกสรเอาไปติดหมอนนั่นเอง นะครับ ก็จะทำให้หมอนติดดี อันนี้คือเป็นหลัก การผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ผสมข้ามสายพันธุ์แต่ไม่ได้ผ่าดอกนะ ไม่ได้ผ่าดอก ไม่ได้ถึงขั้นผ่าดอกหรอก แค่ ตอนที่เราจะปัดดอกเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าทำการถ่ายละอองเกสรเนี่ย เราก็จะเอาไม้กวาดเราอะมาปัดเก็บเกสรตัวผู้ นะครับ ที่ต้นชะนีก่อน พอปัดต้นชะนีเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปปัดที่หมอน พอปัดหมอนเสร็จปุ๊บก็กลับมาปัดชะนีนะเราจะใช้หลักการนี้นะฮะในการผสมเกสรในการถ่ายละอองเกสรของสวนจารย์ต้น นะฮะ อ้าวนี่โอ้นี่ตากล้องนี่จากไหนนี่ นักท่องเที่ยวหรือเปล่านี่ตะพายกล้องคือแท้ล่ะ เกินไปหัวหน้า นะครับ นี่ ชะนีนะครับ อันนี้คือผสมเป็นรุ่นหลัง <laughs> เป็นรุ่นหลัง นะครับเป็นดอกหลังไม่ได้ปัดมั้งเนี่ย นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่เราปัดเก็บนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นที่เราปัดเก็บ นะครับโอ้นี่ชะนีนะครับ จริงๆต้องไล่แต่งแล้วนะไม่แต่งนี่โอ้ขึ้นช้า <laughs> นะครับ นี่ มาอัปเดตชะนีน้อยหน่อยนะครับ นี่เอาไว้4 เมตรพอ นะครับ นี่ข้างบน โอ้โหต้องมาไล่เด็ดนะครับ นี่ เป็นชะนีน้อย ติดอันนี้ขึ้นเร็วมากนี่ มันน้อยมันเลยขึ้นเร็วนะครับ ถ้าไม่มาไล่แต่งก็เดี๋ยวก็ทรงเสีย เดี๋ยวค่อยมาไล่ไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปพาชมบรรยากาศตรงนู้นดีกว่า นะครับ อันนี้ก็พามาดู อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้น 8-9 ปี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์นี้ เนาะ นะครับ ต้น 8-9 ปีละ นี่ครับ ก็ อายุประมาณ20 วันนะครับ20 วันหลังดอกบาน ตอนนี้นะครับเพราะว่าวันที่14เนี่ยจะครบ1 เดือน กับดอกบานชุดใหญ่นะครับเราก็จะไล่แต่งกันประมาณสักวันที่14-15นะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นเล็กดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้น4 ปีนะครับ4 ปี ที่เอาลูกปีแรกนะครับของสวนจารย์ต้นนะ เอาลูกปีแรกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวพาดู ตอนนี้ก็เก็บใบเรียบร้อยหมดนะครับใบนี่จบหมดแล้ว สบายมากนะครับเรื่องใบ บางคนถามโอ้ใช้ อินทรีย์เคมีนี่ อินทรีย์เคมีนี่สูตร633สูตร399นี่อินทรีย์เคมีนี่มันจะแตกใบอ่อนไหม นะครับถ้าทุเรียนจะแตกใบนะครับ ไม่ต้องไปถามถึงสูตรปุ๋ยครับ ขนาดไม่ใส่ปุ๋ยมันยังแตกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันต้องไปถามดีกว่าถ้าจะถามผมถามดีกว่าว่าแตกใบอ่อนแล้วต้องทำยังไง นะครับ นี่ นะครับ อันนี้4 ปี เอาลูกปีแรกนะครับก็คือซ้อมดอกนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เป็นตัว399นะทำดอกมานะครับ ผมนี่น่าจะเป็นคนแรกๆนะที่ ไม่ได้ใช้8 24 24ทำดอกอะ แล้วก็พูดมาตลอดนะครับ ติดนี่ต้นนิดเดียวเอง นะครับ ต้นนี้ก็15 ลูกนี่ถือว่าเก่งแล้วนะครับเพราะต้นน้อยมาก นี่สวยงามนะครับ พาดูครับ พาชม อันนี้ก็จะดอกหลังกว่าหน่อยนึงนะครับ ดอกหลังกว่านิดนึง ตอนนี้ก็เป็น ชุดพลังดอกเนาะ บำรุงอยู่ครับพลังดอกบวกด้วย ตัว แคลเดียว นะครับ ติดละเอียดมาก นี่ อีกสักหน่อยก็มาไล่กัน นะครับ ทางนู้นให้น้ำอยู่ ตอนนี้ก็20 นาทีครับของ จานต้นทุกแปลงเลยนะครับ20 นาทีทุกแปลง20 นาทีวันเว้นวันนะ ก็ทุกแปลงให้เหมือนกันนะครับก็ปรับน้ำขึ้น ติดจนแบบ หน้าหมันเขี้ยวนะครับ เมื่อคืนนิดก็ส่งไปให้เนาะเมื่อวาน เพราะเมื่อวานนี้ไป อาจารย์ต้นก็ไปช่วยอาจารย์สำอางเนาะพ่นเก็บใบ นะครับ พอมันแตกใบอ่อนนี้แตกครับ ไม่ต้องสืบครับแตกก็แตกเหมือนกัน ไปช่วยพ่นเก็บใบ ต้นนี้สัก5 ลูกได้ไหมเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียว นะครับ นี่ก็ให้น้ำ เต็มวงครับ20 นาที นี่ บิน นะครับนู่นดอก โอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับของจานต้นสาวเนาะ ที่เป็นต้นสาว อายุ4 ปี ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับกับผลผลิตที่เราต้องการแค่ ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ 20-25 นะฮะ 20-25 ลูก บางต้นเล็กๆก็จะได้แค่10 ลูก15 ลูกเนาะ ขึ้นดีนะครับหลังจากที่โดนน้ำไปนี่ ขึ้นสวยเลย นะครับปุ๋ยทางดินยังไม่ได้ใส่นะฮะก็จะใส่ ครบ30 วันเนาะก็ประมาณ 14-15 เหมือนกัน นะครับก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยทางดิน ก็จะเป็นตัว399นะครับ สวยงามนะครับ โอ้ต้องบอกว่าติดละเอียดนะครับ ติดละเอียด ต้นเล็ก นะครับ นี่ ติดละเอียดเลย โอเค นะครับ พาดูขนาดนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆไปทุกต้นก็มีทุกต้นครับเป็นแบบนี้ทุกต้นแหละ เดี๋ยวมาดูต้น ใหญ่ๆบ้างซิว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะลากันไปนี่เป็นต้นใหญ่ นะครับ ต้นใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้เนาะใกล้เคียงกัน นะครับเพราะว่าปัดดอกใกล้เคียงกัน นี่เป็นต้นใหญ่ ก็จะปัดดอกใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ห่างกันมากนะครับประมาณ20วัน หลังดอกบานเนาะ20วัน โอ้ยชุดนู้นไปเร็วเกินนะ มันมีน้อยกระปุกมันน้อย ครับ นี่ก็เดี๋ยวมาไล่กัน วันนี้ไม่ได้เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ เอาแค่นี้พอนะครับ เอ้าไม่ได้ปิดไฟรถไม่ใช่ไฟหมดซะละ เดี๋ยวปิดรถก่อนนะครับ โอเคก็ลากันไปที่ต้นนี้นะครับ นี่เป็นต้นใหญ่นะครับอายุประมาณ8ปี นะครับ ก็เป็นไซส์ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ภาพรวมส่วนใหญ่ นะครับ กลับมาหาหน้าคุยกัน โอเคนะครับก็พามาชมบรรยากาศสวนจารย์ต้นแปลงใน นะครับเป็นแปลงในอันนี้ก็ได้ตั้งแต่ชะนีไปจนถึงต้นเล็กนะฮะแล้วก็กลับมาที่ต้นใหญ่ฝั่งนี้เนาะเพราะฝั่งนู้นไม่ได้ไปฝั่งนู้นก็ จะโต กว่าฝั่งนี้หน่อยนะครับ แต่จริงๆดูภาพรวมนี่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับก็ อายุผลนะครับถ้านับจากวันดอกบาน นะครับก็คือเก็บดอกบานชุดใหญ่ออกมานับอายุผลเนี่ย ได้ประมาณสัก20วันหลังดอกบาน20 25 วัน20 25 วันหลังดอกบานแล้วกัน นะครับประมาณนี้ ก็ประมาณสัก 25-30 วันเราก็จะเริ่มทำการแต่งนะครับก็ประมาณสักวันที่ 14-15 เนาะเดี๋ยวดูงานอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะไล่ทำการสางลูกรอบแรกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่การนับอายุผลเนี่ย ผมจริงๆผมไม่อยากให้ไปนับว่าโอ้ย120 วันแก่ตัดได้ ทุเรียนอร่อย120 วันผมไม่อยากให้นับแบบนั้นผมอยากให้การนับ อายุผลเนี่ยหลังดอกบานเนี่ยเป็นกำหนดวันทำงานโดยส่วนตัวผมจะนับแบบนั้นนะครับโดยหลักการหรือว่าแนวทางที่เราให้กับสวนเนี่ยนะครับมันก็จะให้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลากันไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โซนศรีสะเกษก่อนเนาะโซนศรีสะเกษสำหรับท่านที่สนใจ นะครับ ธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบของบอนเซอร์นะเอาหลักๆเลยก็จะมีอยู่2ล้าน 2 ล้านนะครับร้านแรกก็คือร้านแม่แหลมที่บ้านโคกเจริญนะครับก็ไปหา ไปสอบถามแม่แหลมหรือว่าไปดูแปลงของแม่แหลมก็ได้นะครับว่าแปลงของแม่แหลมเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงนะครับอันนั้นคือร้านแม่แหลมบ้านโคกเจริญนะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แปลงที่2ร้านที่2เนาะก็มีสินค้าหมายถึงว่าครบวงจรเลยก็จะเป็นร้านชยานันท์การเกษตรอยู่ที่ บ้านซำตะลมเนาะอยู่ติดถนน24เลยนะครับ แถวๆนั้นก็ไปเลือกหาแล้วก็หยิบมาทดลองใช้ดูได้นะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะลองเป็นแนวทางของ อินทรีย์เคมีเลยจริงๆนะครับมาคุยกันนะครับมาลอง คบกันดูนะครับปีหนึ่งดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสวนจารย์ต้นประมาณนี้แล้วกันนะครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ